สบายดีแต่สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ด นางก็ได้เช้านี้ปืดผลนางก็เลยบ่ได้ถ่าย นี่ เห็ดเพาะนี่ก็เห็ดดินเห็ดละโงกได้ดอกเดียว มันบ่มี นางก็สิเลาะมือ มากับสาวแหวนเพิ่นเพิ่นทางลูกทางเต้าเพิ่นก็
สบายด
โดี ยสบายดีสบายดีล่ะ
สบายดีด้วยลูกอ่ะสบายดีอ่ะสบายดีเออใช่แหละ
ไปหาเห็ด ใช้เห็ดฮะ มาพ่อมาพ่อกันอยู่โคกพี่
เฮ็ดกะ ทางกลุ่มแน่เลย
อืมเห็ด
ทางเทิงแน่โดย
รวม เห็ดรวมจักเห็ดหยังเห็ดยาเนาะ
เฮ็ดรู้ เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดดินก็มีเฮ็ดเพิ่งขม
<laughs> พากันเลาะไปพ่อกันในโคกนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สนางก็เลยพากันเมื่อเช้านี้สนางกับริถ่ายเพราะว่า ฝนตกแห้ง สนางก็เลยถ่ายปลายพาเหลื่อม ฝรั่งตึมตั้มตึมตั้มก็เลยย่านเบิ่งทงไห่ทงนาเบิ่งก้าก็จะยาวแล้วเนาะป้ายาวแล้วก้าแล้วฮะ
ยาวแล้ว
นะฮะ
ฝนตกแห้งๆไปเลยจัง
ตกบัดนี้แล้วไทยหุ่นดำดำได้แล้วนี่ฮะ
ได้แล้วมัดมุนแล้วบ่จักเนาะ
เออมันมนแล้วนี่ฮะจำนี่แล้วป้าขังเลยเขียวตุ่มอยู่พวก ก้าแล้วฮะ หักน้ำนาเราคือบ่มีเนาะ
บัดหน้าผู้อื่นบ่คือมี
ก็บ่มีน้ำว่ะ มันมันหัวบ่
ตอนนี้บ่ให้นาแล้วน่ะเนาะ
นี่แหละตัวนี้แหละขึ้นขึ้นไปหันฮะ
เออ บ่ได้หลายได้
ขึ้นไปหันบ่ได้หลายได้ขึ้นไปเลาะฮะ มาแล้วนี่จะชื่อเท่าแต่ให้นี่แหละมันใหญ่กว่าหมู่
ให้นาเราบ่มี
แล้วหักได้ข้าวหลายดิ เออนาเราบ่มีน้ำ คันขาดแหละนี่ พากันเลาะมือพ่อแม่พี่น้อง ไป
หน้าตาบ่ทันละช่วยโอ้ยถ่ายรูปถ่ายกล้อง
ตื่นมาก็ไปโลดไผชีเฮ็ดหยัง
มันไปหาเจอหาชะตาบ่ทันมันหมู่เนาะ
เออถ้าล้างหน้าล้างตาก็บ่ทันหมู่แต่นี่มาก็ยัง เข้าก้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่บ้านชาวนาง เข้าก้านแต่กลางคืนพู้น อ่าเพื่อสิเมื่อฮอดเฮือนนี่ก็บ่ง่ายเด้นี่ ชีวิตประจำวันชาวนางก็ส่ำนี้เลย หาเฮ็ดหาหอนพอได้กิน อีหละให้เพิ่นอยู่น้ำงัวเพราะว่า เป็นวันเสาร์มื้อนี้ค่ะ ให้เพิ่นอยู่น้ำงัวอยู่เฮือนพุ่นแหละชาวนางผูกแล้วงัวกัน เพราะว่าฮอดยามผูกเพิ่นว่านก้าว่านมงเลย ธรรมชาติ กกไม้กกตอกธรรมชาติเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปบ่ป้าเบิ่งดอนนะ
ดอนได้ มีอยู่บ่ คันมีแล้วก็ไป เห็ดเพาะ มาหาเห็ด บนชะนางเอาเห็ดละโงกพ่อแม่พี่น้อง มาลำเบิ่งเห็ดดินเห็ดดอน ที่นี่บ่ เช้านี้ชะนางมาคนหลายแห้งไปจักมุงหา เออเออเออ กล้องกันสั่นปุ๊บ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  นางสิหาเห็ดดิน มันสิมีบ่ หกแห้ง นี่เอง เห็ดนางงัว ติด เอ้ยเปื่อยเลย เทียมชะนางขว
<laughs>
นางจะได้ปิดกล้องไว้แหละหา หาเห็ดก่อนพ่อแม่พี่น้อง ดิ หาเห็ดดิน แม่น เห็ดดินเห็ด ขมเห็ดละโงกได้สองดอกพ่อแม่พี่น้อง เมื่อแหละมันบ่มี จากกันกับชาวแวนนะฮะแหละเพิ่นเมื่อทางนั้นชะนางเมื่อทาง สิเมื่อทางชนยางพุ่นแหละ เพราะว่า มันใกล้กับเพื่อนชะนาง เพิ่นเมื่อทางพุ่น อึด เห็ดคนหลาย เห็ดเพาะก็ได้น้อยหนึ่ง โคกธรรมชาติ ยังยังบ่หลายโคกอะไร ยังน้อยเดียวอันนี้แหละนี่คนบ่หลายทางนั้นก็ให้หน้าเพิ่น ไปเลาะเห็ดปวกกับไร โอ้โห เห็ดปวกกันเลาะ เห็ดละโงกกันเลาะชนะก็มาแต่เช้าๆเลย เสียง ฟ้าห้องทึมทำทึมทำชนะก็มา พุ่นแหละ ก็เลยไปได้ถ่ายมื้อเช้านี่ ชนะมามันมืดมืดผ่ามืดผล ฟ้าเหลื่อม นางก็เลยได้ถ่ายช่วงเมื่อ ถ่ายตอนเมื่อพ่อแม่พี่น้องตอนมาบ่ได้ถ่ายจ้ะ เพราะว่ามันฝนตกแห้ง แต่สิออกแหละเห็ดละโงก ว่าแล้วออกมันก็บ่ทันเขา โคกมันเบิดเท่านี้แหละนี่ก็ชวนอ้อยแหละ มีไหมซ้าย แบบโคกน้อยเดียวนะ ชวนอ้อยนี่ ประมาณนี้ชวนอ้อยชวนยาง ยุงกัด มา หอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้อง นางสิเก็บสิคุเห็ดอันนี้ เห็ดดิน นางสิมาล่างเห็ด ยุงก็หลายค่ะ เด็กน้อยก็เพิ่นบ่ได้อยู่ใช่ไหม เพิ่นออกไปหางัว โอ้ยุงหลาย ป้ายุงหลายเด้อมื้อนี้ เห็ดละโงกก็ได้ นั่นแหละยุงหลายแห้งแค่มัน ฝนตกได้คืนนี่ฮะ นางจึงว่า ฝนตกก็ยังเข้าไปก้านเห็ดและเห็ดละโงก นางไปหาตอนเช้ามันลุกบ่ได้ เขาก้านเบิด เชอะ เห็ดถ่านพ่อแม่พี่น้อง อืม ยุงหลายแท้ นางเคี่ยวไว้เสียน้ำเกลือ โอ้โห ฝนตกได้เห็ดของมันอยากขึ้นมา อืม อืมหมา อืม ยุงจ้องกันหลาย แฟงอยู่หลังบ้าน ยุงหลาย เห็ดดินอัน นางสิแช่น้ำเกลือก่อน นี่เห็ดเพาะนะ มาพ่อแม่พี่น้องมากินแกงเห็ดเพาะน้ำชาวนาง นี่ แกงเห็ดเพาะพ่อแม่พี่น้องบะหมี่ ผักนั่นอะไรได้นี่ เราไปหาได้ นิดนึง เป็นโบราณมา แขกน้อยมาเด้อ มากินข้าว นางมาเตะ หาเห็ดบึงมาแล้วก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็อันนั้นโลด มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ แซ่บแซ่บอำชนะ หากินข้าวเช้าจากโมง สิบโมง นั่งไปแต่เช้าและฝนตก ว่าสิได้เห็ดละโงกขังบ่ได้ แขกย่อยเพิ่นอยู่นึ่งข้าว
สบายดี
มา เดี๋ยว อืมเฮ้ย อยู่สองคนแม่ลูกนี่ เอาหมอยเพิ่นไป ฮ้อนจะเห็ดเพาะระวัง <laughs> ระวังมันดาดปาก เมื่อนั้นได้เห็ดละโงกวานนี้ได้เห็ดละโงกหน่อยนึง เมื่อไปกับแขกน้อยหันได้ เป็ดขี้ นางก็ไปขาย เมื่อนี้หันได้เห็ดละโงกสองดอก แกงไม่จะเห็ดเพาะอ่ะผม แกงไม่จะเห็ดเพาะแหละเนี่ย เห็ดดินนะชะนางมันแกงชะนางเอาไว้ หนึ่งกินไว้พี่น้องหนึ่งอ่ะ อันนี้ละแกงอ่ะ อืมน้อย เพลงอยู่ ยังข้าวอยู่เกือบไป ไปปล่อยงัว ไม่ปล่อยแล้วไปผูกไปนั่นมันเพราะว่า ล้างผูกนะ ว่า ตักใส่หลาย อืม เดี๋ยว มากินข้าวกับลูกสาวล่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งอีก เนี่ยแบบอ้าวแขกน้อยไปทางใดหึงนะพี่ บินออกกล้องน้ำแม่ มันฮ้อนก็เลยกินยาก ตักหลาย เข่งๆหน่อยยำเห็ดเพาะ มันดังดี เห็ดเพาะหนังมันก็สิแบบ เป็นหยาบๆนิดหนึ่งว่ะ นางอยากกินข้าว อีหละก็แม่มากินบะกินข้าวต้มไข่ เพิ่นกินต้มไข่เพิ่น ยังอายกล้องบ่ อืม ฮะ ฮ้อนเยอะว่ะฮ้อนเยอะฮ้อนเยอะฮ้อนแดดค่ะ ฮ้อนฮ้อนแห้งแดด อืมน้องเห็ดเพาะเผา คือ ปอกผายก็เริ่มออกผลแล้ว อืม เป็นยังไง ขอตัวไปกินข้าวไปด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นั่งจ้ะอืม ขอตัวพาเค้กหน่อยไปกินข้าวก่อน เพื่อกินข้าวกินน้ำแล้วจนสิบเอ็ดโมงไปพี่น้อง สองคนแม่ลูก เบิร์ด ชักไม่หยัง แหกเลย อืม นั่นก็ อย่างนี้แมงแมงอัน แมงเมา แมงเมา สองคนแม่ลูกกิน เบิด ฮ้อนฮ้อนแท้ ได้กับหลายเห็ดเพาะก็ได้ ทำชาวนางให้เบิ่งแหละ แล้วก็เห็ดดินเห็ดดอนชาวนางกะหนึ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าชาวนางแกงสองมื้อแล้วว่านนี่ก็แกงมื้อชื่นก็แกง แบบซี่แหละชีวิตประจำวันของชาวนาง ชาวนางก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ชาวนางไปทางไหนมาทางใดอย่าบ่ถ่ายคลิปชาวนางก็ยังถ่ายคือเก่าเลยพ่อแม่พี่น้องแต่ช่วงนี้ก็คือชาวนางออกคลิปนั่นแหละเพราะว่าชาวนางก็ไปหาหมอ นี่ก็ชาวนางก็ไปได้สองสามมื้อนี่ชาวนางก็รู้สึกว่ามันเจ็บเพราะว่ากินยาชาวนางก็ไปพักผ่อนมันอยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องชาวนางก็ บ่รู้จักในสิเฮ็ดสิเฮ็ดอะไร แบบเฮ็ดออกจังออกมันอยู่บ่ได้อยากไปแห้งจิตใจก็ได้ ไปแบบคันบ่ไปคือว่านอนก็บ่หลับ ชาวนางก็เลยแบบบืนไปคอยไปไป หาจนหมู่ทั่วแหละไปน้ำหลังเอากระยามัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ชาวนางกับอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี หลายๆคนเบิ่งเนาะว่าชาวนางเป็นจังไดยาแล้วก็คลิปก็ยังคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง ชาวนางกสิพาผู้ใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ชาวนางก็สิจบไว้ส่ำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางไปทางไหนมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ชาวนางสิลาไปแล้วกราบ